มารู้จักหุ้น ISRG หรือ Intuitive Surgical ใน 1 นาที ผู้นำด้านหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดที่ทั่วโลกจับตามอง บริษัทก่อตั้งปี 1995 โดยเฟร็ดโม และทีมก่อตั้งในซิลิคอนวัลเลย์สหรัฐ Intuitive Surgical ผลิตหุ่นยนต์ช่วยแพทย์ผ่าตัด ลดแผลเล็ก ฟื้นตัวไว ราคาหุ้นล่าสุด 439 ดอลลาร์ Market Cap ใหญ่กว่า 157 พันล้านดอลลาร์ แต่ ISRG ไม่ใช่หุ้นปันผลนะครับ ผลงานล่าสุดไตรมาส 2 ปี 2025 บริษัททำรายได้กว่า 2.44 พันล้านดอลลาร์ โตถึง 21%และเพิ่มการติดตั้งหุ่นยนต์ใหม่อีก 395 เครื่อง พัฒนาล่าสุดคือ Da Vinci 5 ที่เพิ่งได้อนุมัติในสหรัฐ และระบบไอออนที่เริ่มถูกใช้งานกว้างขึ้นเรื่อยๆ ข่าวล่าสุด นักลงทุนกังวลเรื่องภาษีนำเข้าที่อาจกด margin ของบริษัทในปีนี้และปีหน้า ISRG มีจุดแข็งคือ ฐานผู้ใช้งานทั่วโลกและรายได้ซ้ำสูง แต่ก็เจอความเสี่ยงจากการแข่งขันและต้นทุนที่เพิ่มขึ้น สรุปแล้ว ISRG คือผู้นำเบอร์หนึ่งด้านหุ่นยนต์ผ่าตัด แต่ก่อนลงทุนอย่าลืมครับ การลงทุนต้องมีสติและศึกษาข้อมูลให้รอบด้านเสมอ